เมื่อไหร่ที่ยึดติดกับคำว่าของเรามากไป ชีวิตจะหนักจนหาความสุขไม่เจอ เพราะความจริงคือไม่มีอะไรเป็นของเราจริงๆ ทุกอย่างคิดเองสมมุติเองทั้งนั้น ฉะนั้นก่อนเอาชีวิตไปฝากให้ใครดูแล และคิดไปครอบครองชีวิตใคร ถามตัวเองก่อน พร้อมรับความผิดหวังหรือเปล่า เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กระทั่งใจเราเองยังไม่เคยหยุดนิ่ง แล้วจะคาดหวังให้ทุกอย่างได้ดั่งใจมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าวันนี้รู้สึกหงุดหงิด มองอะไรก็ขัดหูขัดตา ลองตั้งสติใหม่ แล้วคิดใหม่ว่าที่รั้งอยู่ กอดอยู่ แบกอยู่ เพราะยึดติดยึดมั่นว่ามันคือของเราใช่ไหม ลองวางมันลงแล้วปลงซะบ้าง แบกเท่าที่ไหวก็พอแล้ว ขอบคุณข้อความจากปุ้ยพิณรัตน์ขอบคุณ